สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับแยมมะปรางค่ะ นี่คือแยมมะปรางเปรี้ยวจากสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญของ Sayrung ค่ะ แล้วก็นี่คือออกัสเปิดหน่อยลูกแป๊บนึง นี่ นี่คือแยมมะปรางที่เราทาให้น้องออกัสรับประทานค่ะ แล้วน้องออกัสรับประกินที่ลูกอากิน น้องออกัสอร่อยไหมครับ ออกัสกดไลค์ด้วยลูก
อร่อยครับ
อร่อยไหมพูดอร่อยไหม
อร่อยครับ
เอ้ยออกัสชอบ เด็กๆชอบค่ะ หนูนาเอาไหมลูก อร่อยนะ หนูนาถามพี่ออกัสสิ พี่ออกัสอร่อยมากเลย เอาไหมคะลูก หนูนา เอาไหมป้าลุงจะให้ เอามาจะให้ชิมหน่อยนึง หนูนา ตอนแรกหนูนาไม่กล้ากินค่ะ หนูนากินขนมปังเปล่า เราก็จะเอาน้ำของแยมมะปรางเนี่ยให้หนูนา
พอแล้ว
หน่อยนึงให้หนูนากินค่ะ หนูนาก็จะลองค่ะอ่ะหนูนาชิมสิลูก อร่อยไหมครับ อร่อยด้วยกดไลค์ พูดด้วย
อร่อย
อร่อยไหม เย้ เด็กๆชอบปรบมือ เก่งมาก โอเค แยมมะปรางอร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม้อะ
<coughs>